มีห้องพยาบาล เฮ้ย ไอ้ทัดหยานะ ไอ้ทัดกับไอ้ปางนะ ไอ้ทัดกับไอ้ปาง ไป อุ้ย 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 ตอนนี้เจะสงสัยพี่แป้งอยู่นะ
ไม่ได้
แจ้งสงสัยพี่แป้งค่อนข้างสงสัยเลยแหละจะขอโทษพี่แป้งจะขอโทษจะสงสัยพี่จริงๆพี่แป้งจุ๊บขอเป็นขอเป็นได้ไหม อยากเป็นฆาตกร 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 อยาก
ไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
ลูกเรืออีกแล้ว แกเชื่อปะวันนี้ฉันอัดอันเนี้ยเกมเนี้ยมาสี่ตาละ ฉันไม่ได้เคยเป็นฆาตกรเลยเว้ย ฉันเป็นลูกเรือหมดเลย ทั้งหมด ฉันเป็นลูกเรือทั้งหมด แล้วฉันเป็นกบที่ฉันเป็นลูกเรือ ให้ตายเหอะ ทำความสะอาดท่อก่อน พี่กิตพี่กิตดูนี่ พี่กิตดูนี่ ไม่มีใครดู ยังไม่ทำแล้วกัน quest เนี้ยเก็บไว้ยืนยันตัวเองนะคะ เก็บ quest นี้ไว้ยืนยันตัวเองก่อน นี่ มี quest ห้องซ้ายสุด เราจะวิ่งมาทำ quest ห้องนี้ โอ้โห นานอีกแล้ว แป๊บนึงนะนะอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค เออ หมุนเข้าไป อ่ะเอออ่ะหมุนอีก หมุนอีก โอเค จบครับภารกิจสำเร็จ มีห้องพยาบาล เฮ้ย ไอ้ทัดหยานะ ไอ้ทัดกับไอ้ปางนะ ไอ้ทัดกับไอ้ปาง ไป อุ้ย อุ้ย ไอ้ปางอะเป้าอะ ไอ้ปางเหรอ อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม ไอ้ปาง เมื่อกี้ปางมันมาจากซ้ายสุด มันมีการปิดประตู โอเค เฮ้ย อะไรอะ มันไปดูสมบัติ ไปดูคนเดียวเนาะฉันไม่ไปดูละ อุ๊ย โอ้โห double kill
ต้องสองคนเลยเหรอ
ตายไปสอง
ตรงไหนครับ เจอศพตรงไหนครับพี่โซ
ห้องไฟครับ กระโดดปืนใหญ่มาเจอพอดีเลย
ใครเป็นคนฆ่า
โอ้โห
แล้วมองเห็นอะไรหรือเปล่าก่อนหน้านั้นอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ผมอยู่ขวามือผมไม่เห็นอะไรเลย
เราอยู่กับพี่แจงกำลังพี่เรียกพี่แจงไปถ่ายรูป
เมื่อ กี้ผม เห็นพี่กิตอยู่ขวามือจริงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมันจะมีอยู่รอบนึงอะที่จะอยู่ซ้ายล่าง แล้วก็โดนขังคนละด้านกับไอ้ปางแล้วก็ thuchy thuchy อะเดินไปแถวแถวห้องไฟ
อืมแล้วพี่แท็กก็หายไปในห้องไฟ
เฮ้ยนานแล้วนะอันนั้นตั้งแต่ sabotage วะ
แต่ว่าเมื่อกี้ถ้าใครสังเกตเห็นนะ คือแป้งอยู่ในห้องกล้องวงจรปิดนะครับ
เห็นอะไรไหมฮะ
เห็นแสงไฟไหมคะผม ผมดูอยู่นะครับ
ผมอยู่กับพี่กิตนะครับ
เราจะเห็นใครทำอะไรปะล่ะ
ผมไปขวา
ไม่มีนะเพราะว่าตอนที่กำลังดูกล้องวงจรปิดอะสักพักหนึ่งมันก็ให้ไปเอ่อ
ทำ
โอ ทู
โอ้
อ่าใช่พอพอ โอ ทู เสร็จพี่ไปยิงปืนแล้วก็เห็น thuchy
คือศพอะอาจจะตายนานแล้วหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้ เพราะว่า
ศพอาจจะตายนานแล้วนะ
แป้งว่าฆาตกรอะน่าจะสามารถรีได้ประมาณสองรอบแล้วอะ
อู้โหดนะเนี่ยฆาตกร
อาจจะเป็นคนเดียวที่ฆ่าก็ได้
อะ ใช่
แล้วขอข้ามก่อนนะ
แต่ถ้า เกิดว่าศพในห้องไฟหนูคิดว่าอาจจะยังไม่เจอ
มีคนบอดผมสองคน
โอ้โห
สองคนใช่เลย
โหวต
แต่คิดว่าไอ้ทัดนะ
โอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าวสารภาพเลย
มีคนเนียนนะบ่า
จะคิดว่าไอ้ทัดนะ
ต้องระวังตัวแล้วนะ แต่เมื่อกี้พี่ไม้แปลกๆนะ
จะคิดว่าไอ้ทัดอะไอ้ทัดน่าจะเป็น ไอ้ทัดอย่ามานะ อย่ามาเล่นกับไฟร้อนๆจะไม่ดีกลัวเธอจะไม่ปลอดภัยทำ quest ก่อนขุดสมบัติท่ามกลางทะเลทรายไอ้ปางฆ่าฉันแน่ไอ้ปางแกจะฆ่าฉันใช่ไหมแต่แกเป็นคนดีแกเป็นคนดีเหรอโอเคเป็นแฝดเป็นอยู่คู่กันวันนี้แจงกับปางเป็นน้องกบนะคะเราจะไว้ใจปางดูแล้วกันเอา quest เลยแต่ฉันเฝ้าแกเองเอ้าทำไมทำเร็วจังอะอุ้ย
ตายเร็วเกิน
เนี่ยไวเกิน
ยังไงพี่กิต
ยังไงนี่
เอ่อเจอจานเจอยู่ในห้องไฟครับผม
อืม
ตรงแบบสุดสุดห้องไฟเลยอ่ะ
อ่ะแล้วเจ๊แป้งอยู่กับใคร
เลย
เมื่อกี้เจ๊เดินลงมา แล้วก็เมื่อกี้กำลังจะถึงกล้องห้องกล้องวงจรปิดพอดีเลย
อืมแล้วพี่โซอ่ะ
ผมแต่ผมว่า
พี่เดินลงมาจากข้างล่างอ่ะแล้วก็เลี้ยวไปซ้าย
เดิน
เฮ้ยแต่แต่พี่เดินสวนไม่เจอไม่เจอแป้งนะ
ไม่ใช่คือหนูคือหนูกำลังเดินมาแล้วพี่กิตเดินสวนตรงไหน หนูเข้าไปอยู่ในห้องกล้องแล้วนะเมื่อกี้ไฟมันแวบอยู่เลยนะ
อืม
อืมไม่รู้แต่แต่พี่เห็นที่ห้องกล้องมีมีมีวาร์ปนะ
แต่ผมอะพูฟให้จุ๊บแจงกับพี่
แล้วหนูจะไปวัดได้ไงหนูคือลูกเรือผู้บริสุทธิ์
โซได้
เฮ้ย
งั้นถ้าพี่ชัดพูให้พี่แจงกับพี่โซได้หนูก็พูให้พี่แจงได้เหมือนกัน
ใช่จะอยู่กับปางตลอดเลย
ผมเห็นแจงไปทางขวาบนครับ แต่พี่โซอะอยู่ตรงกลางแล้วเขาก็เดินมาข้าง
จริงๆเป็นผู้บงการปะเนี่ย
ลงมาตรงกลาง
ตอนนี้จะสงสัยพี่แป้งอยู่นะ
ไม่ได้
จะสงสัยพี่แป้งค่อนข้างสงสัยเลยแหละ
หนูว่าเอาพี่กิตออกเลย
แต่ว่าผมทำตัวเป็นคนดีมาโดยตลอดเลยนะ
แต่พี่กิตเป็นคนโหวตนะ
แต่พี่กิจเป็นคนโหวต
ไม่รู้อ่ะพี่แป้งจะสงสัยพี่ว่ะ
ไม่หรือ
เอ้ยหนูสงสัยพี่กิต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องโหวตแล้วต้องโหวตแล้ว
จะขอโทษพี่แป้งจะขอโทษจะสงสัยพี่จริงพี่แป้ง
ไม่
เอ้า
โอ้ย
ผม
เฮ้ย
ก็เจ๊แป้งบอกว่าเจ๊แป้งอยู่ห้องกล้องไม่ใช่เหรอ
แต่ตรงห้องกล้องมันอยู่แถวนั้นนะ
แต่พี่กิตไปเจออะ
เจ๊จะไม่เข้าห้องกล้องแล้ว หลังจากนี้เจ๊สัญญา
ไอ้ปาง แกโดนพี่แป้งฆ่าแน่ไอ้ปัง ฉันสงสัยพี่แป้งอะทำไมไม่มีใครเชื่อฉันเลยทำไมวะ ไอโซไอทัศ ฉันไปไกลทัศดีกว่า ไปทัศไป นั่นโดน double kill แน่โดน double kill แน่ ไอทัศ ไอสารชั่ว
ขอโทษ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 
ฉันบอกแล้วว่าพี่แป้งเป็นทำไมไม่มีใครเชื่อฉันวะไอ้ปัง
เอาก็พี่หน้าตาใส่ซื่อบริสุทธิ์อะ
โอ้โห
ใส่อ่ะ
ก็ใส่อยู่แล้วอะ
ขอโทษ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 
ไอ้ปัง
งงมากเลยบทสะกิดกันงงที่เป่ง
ก็ไม่รู้
ไม่ประเด็นคือมันมีช็อตหนึ่งที่ในแมตช์นี้นะ บอกเลยว่าพี่โมคือคนที่ซวยที่สุด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่โมอ่ะอยู่ดีๆ คือพี่โมอ่ะเดินมาตรงนั้นพอดีตอนที่แป้งอ่ะกำลังผุดขึ้นมา
กำลังทำงานอย่างขมักเขม้นในห้องพยาบาล แล้วมันก็มีตัวมุดออกมาจากท่อ แล้วผมกำลังจะวิ่งไป report มันมีการปิดประตูขังผม
ไม่
ก็ปาด
คือแจงจะบอกว่า แกจะโหวตคนที่เจอศพอย่างเดียวไม่ได้
เอ้าก็ได้สิก็ฉันสงสัยอ่ะ
ไม่ได้
อยากโหวตก็โหวตได้สิ
สงสารพี่กิตโคตร
ชวนใหม่หน่อยครับ
เจอวาร์ปในห้องกล้องแล้วแป้งบอกอยู่ในห้องกล้อง
โอ้ยหมดแล้วเจ๊แป้งเป็นแกไม่เชื่อเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูหนูไม่ได้ยินคำว่าพีวาร์ปอยู่ในห้องกล้องอ่ะ
ไอ้บ้าเอ้ย
ผมไปสแกนแป้งแต่แรก
ปวดหัว
แป้งเป็นฆาตกร
โอ้โห
อุตส่าห์เดินหนีแล้วอ่ะทำไมถึง
แล้วผมก็โดน thuchy ปาดไป
เออสมหน้าสมหน้าสมหน้า
ชวนใหม่หน่อย
เอาใหม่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 